Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่จะนำทุกคนมาพบกับคอนเทนต์วิชาการฟังสบาย ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ brought to you by สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีครับ พบกับผมนายแพทย์รุ่งโรจน์ กิตยพงศ์และนี่คือ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่ทำให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ วันนี้มาพบกับ episode หนึ่งของรายการของเรานะครับ วันนี้เรามีแพทย์หนุ่มหล่อไฟแรงมาอยู่กับผมด้วย สวัสดีครับ อาจารย์ธีรพัฒน์อาจารย์หยงครับ
สวัสดีครับอาจารย์รุ่งโรจน์ครับพบกันอีกแล้วนะครับ
ครับ วันนี้เราหยิบอะไรมาให้ท่านผู้ฟัง เราหยิบอะไรมาย่อยกันดีนะครับ
หัวข้อที่จะมานำเสนอในวันนี้จะเป็นเรื่องของ เอ่อ สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดตนะครับของ เอ ซี ซี Expert Consensus นะครับในเรื่องของการ Optimize Heart Failure Treatment นะครับซึ่งก็เป็น เอ่อ Focus Update นะครับมาจากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ลักษณะเด่นของ เอ่อ Expert Consensus อันนี้นะครับมีจุดเปลี่ยนแปลงอยู่ทั้งหมด สอง จุดนะฮะซึ่งเราเลือกที่จะย่อยมาให้แล้วนะครับว่าเราโฟกัสอยู่ สอง จุดนี้นะครับจุดแรกเลยเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้ อาร์ เอ็น ไอ นะครับซึ่งก็คือในก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังจำได้ อาร์ เอ็น ไอ เนี่ยก็จะถูกใช้เนี่ยในกรณีที่เราผ่านยาเบื้องต้นก็คือ เอ ซี อี inhibitor หรือ เอ อาร์ บี บวกกับ beta blocker มาก่อนนะครับแต่ว่าในเอ่อ recommendation อันนี้เนี่ยนะครับเอ่อก็จะเขียน อาร์ เอ็น ไอ เนี่ยเอาไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วก็มีการวงเล็บว่าเป็น อาร์ เอ็น ไอ เนี่ย prefer ที่จะให้เลือกใช้ด้วยเพราะมี evidence base นะครับแล้วก็ใช้ร่วมไปกับ beta blocker นะครับเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูนิดนึงว่าทำไมถึงเขาแนะนำแบบนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่า อาร์ เอ็น ไอ เนี่ยนะครับมี evidence base เนี่ยในที่รองรับใน outcome ต่างๆของ heart failure นะครับเขา prove เรื่องของ mortality benefit ได้นะฮะแล้วเขาก็มีการลด heart failure hospitalization แล้วล่าสุดเนี่ยเขาก็มี data ของเรื่องการลด reverse เอ่อ reverse remodeling นะครับส่วนข้อมูลใน acute เนี่ยเขาก็มีนะครับว่าใช้ในผู้ป่วยในได้แล้วก็สามารถที่จะลดเรื่องของ symptoms แล้วก็ improve quality of life และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยในการศึกษาอย่างน้อย สาม การศึกษานะครับได้แก่ Pioneer Heart Failure Transition แล้วก็ Proof เอช เอฟ เนี่ยเขามีกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่ได้รับ เอ ซี อี inhibitor หรือ เอ อาร์ บี อยู่ด้วยนะครับอย่างใน Pioneer เนี่ยมี เอ ซี อี อาร์ บี naive อยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน Transition เนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน Proof เอช เอฟ เนี่ยมีผู้ป่วยที่ไม่ได้รับ เอ ซี อี inhibitor หรือ เอ อาร์ บี เนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้เนี่ยเขาก็เลยเอ่อ ให้มันกลายเป็น first line ขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้อาจารย์รุ่งโรจน์คิดว่าเป็นยังไงครับ หรือว่ามันมีคำถามอะไรที่
ผมคิดว่าน่าสนใจมากนะครับ เป็นเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นอีก step หนึ่งของการรักษาคนไข้ Heart Failure Reduced Ejection Fraction นะครับ อยากจะเรียนถามอาจารย์หยงว่าในกรณีที่ใช้ ARNI เป็น First Line Agent ถ้าเกิดเราเริ่มใช้ในคนไข้ที่เป็นลักษณะ โอ พี ดี case กับ ไอ พี ดี case มี practical point ต่างกันไหมครับ
ครับก็ใน ไอ พี ดี case เนี่ยนะครับเขามีการศึกษานะครับชื่อ Pioneer Heart Failure แต่ว่าเวลาใช้เนี่ยนะครับก็ต้องเน้นนะครับว่าคนไข้ต้องเป็น stabilize นะครับ heart failure คือเราไม่ได้เอาผู้ป่วยที่ใช้ inotrope หรือว่ากำลังแบบใช้ vasodilator อยู่แบบนั้นเนี่ยจะไม่สามารถเข้าเกณฑ์ในการที่เราจะเลือกผู้ป่วยมาใช้นะต้องค่อนข้างที่จะแบบ out of cardiogenic shock เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็ อยากจะให้แบบ switch diuretic จาก ไอ วี เป็น oral เรียบร้อยแล้วอย่างนี้นะครับ ข้อดีของการให้ในคนไข้ในก็คือเรามอนิเตอร์ผู้ป่วยได้เราเห็น side effect ถ้ากรณีที่เขามีความดันต่ำอย่างเงี้ยเราก็จะพอรู้เลยว่าเราอาจจะต้องปรับโดสหรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีมีข้อดีในเรื่องนี้นะครับก็ส่วนคนไข้นอกเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะ follow ไปตาม paradigm heart failure โดยทั่วไปนะครับ ก็ลองเลือกผู้ป่วยที่อาจจะความดันไม่ได้ต่ำมากจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมีตารางสรุปในตอนท้ายว่าเรามีข้อควรระวัง หรือว่าเรามีวิธีในการที่จะเลือกยาแต่ละตัวอย่างไรบ้างกันอีกทีนะครับ
ครับ
คราวนี้
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งที่
จุดอีกจุดหนึ่งที่สองจุดที่สองใช่ไหมครับอาจารย์ธีรพัฒน์เอ่อที่อาจารย์จะนำเสนอต่อนะครับผมอยากจะฟังว่าเป็นไง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ คือ ครับ อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าตัว expert consensus อันนี้นะครับ มีจุดไฮไลท์อยู่ สอง จุดนะฮะ อันที่ หนึ่ง ก็คือตัว ARNI เนี่ยเป็น first line และจุดที่ สอง ก็คือมีการเพิ่มยา เอส จี แอล ที ทู inhibitors เข้าไปนะครับ ก็ โดยที่เมื่อก่อนถ้าอาจารย์จำได้เนี่ยเราเริ่มด้วย เอ เอ ซ เอ่อ เอ อาร์ บี แล้วเราบวก beta blocker ปุ๊บ เราก็จะมาต่อด้วยตัว spironolactone หรือว่า aldosterone antagonist นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมี channel หนึ่งให้เราสามารถเลือกใช้ได้ก็คือกลุ่ม เอ เอส จี แอล ที ทู inhibitors นะครับ ซึ่งในอัลกอริทึมนี้เขียนเอาไว้อยู่ สอง ตัวนะฮะ ก็คือ dapagliflozin หรือ empagliflozin นะครับ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งคู่นะครับโดยที่ก็อยากจะให้มั่นใจว่ามีค่า อี จี เอฟ อาร์ นะครับที่เกิน สามสิบ ถ้าเกิดจะใช้ DAPA นะครับหรือว่าเกิน ยี่สิบ ถ้าเกิดจะใช้ empagliflozin ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ก็โดยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือสอง point นะฮะที่ย่อยมาแล้วสำหรับอัลกอริทึมนี้ก็คือ หนึ่ง คือ ARNI เนี่ยเป็น first line นะครับแล้วก็อันที่ สอง คือตัว เอส จี แอล ที ทู inhibitors เนี่ยได้เข้ามาอยู่เป็นตัวที่เราจะ add on เข้าไปนะครับเป็น step ที่ สอง ถัดจากที่เราได้เอ่อ เอ เอส อาร์ บวก beta blocker นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะใส่เอ่อ เอส จี แอล ที ทู inhibitor หรือใส่ เอ็ม อาร์ เอ เข้าไปนะครับ ก็จริงๆแล้วอันที่คน concern เยอะอีกอันนึงคือเรื่อง cost นะครับอาจารย์ ก็เท่าที่ผมทราบมาก็คือจริงๆเรามีข้อมูลใช่ไหมครับอาจารย์ในประเทศไทยว่าตัว dapagliflozin เนี่ยเรื่องก่อนการศึกษาเรื่อง cost effectiveness นะฮะยังไงอยากให้อาจารย์รุ่งโรจน์ช่วยแชร์นิดหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์
ครับเนื่องจากข้อมูลของ DAPA เอช เอฟ ที่ออกมาก่อน EMPA นะครับเราก็เลยมีความสนใจในการเอาข้อมูลของ DAPA เอช เอฟ มาคำนวณ cost effectiveness เนื่องจากประเด็นเรื่อง cost เนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นข้อมูลของ cost effectiveness ในประเทศยุโรปอเมริกาอาจจะเอามาใช้กับบ้านเราไม่ได้ เราก็เลยคำนวณโดยใช้ข้อมูลเบื้องต้น inclusion criteria ของ DAPA เอช เอฟ แล้วก็ดู outcome ต่างๆ อัตราการเกิด outcome ต่างๆเนี่ยเรา input ด้วยข้อมูลของประเทศเราเข้าไปรวมถึงเรื่อง cost นะครับ แล้วก็คำนวณ cost effectiveness ออกมา โดยใช้ระดับ willingness to pay ของประเทศนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อหนึ่ง QALY นะครับ เราก็คำนวณออกมาพบว่าการใช้ยา เอส จี แอล ที ทู เนี่ยนะครับมี cost effectiveness อย่างชัดเจนในการรักษาผู้ป่วยที่เป็น heart failure reduced ejection fraction นะครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะแชร์ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการสั่งจ่ายต่างๆได้รับทราบครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ครับ แล้วในแง่ของเอ่อตัวยาตัวนี้ในประเทศไทยอาจารย์คิดว่ามีความน่าสนใจไหมครับอาจารย์ในในอนาคต
ครับ ผมคิดว่ามีความน่าสนใจอย่างมาก แล้วก็จะเป็นตัวยาที่มีการใช้เพิ่มขึ้นอย่างมากเอ่ออย่างแน่นอนนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะมีการใส่ไปใน guideline ต่างๆ ตามมานะครับ ซึ่งไว้เราคงจะมีการอัปเดตให้ท่านผู้ฟังฟังเป็นระยะระยะนะครับ อยากจะถามอาจารย์หยงนิดนึงว่าเนื่องจากตัวยามีความใช้ง่ายเอ่อมีโอกาสไหมครับว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะใช้เป็นระดับค่อนข้าง first line ใช้พร้อมกับตัวอื่นอะไรเนี่ยนะครับ อยากจะถามความเห็นครับ
ครับ คือจริงๆ แล้วจากการศึกษาใน clinical trial เนี่ยพบว่า effect ของตัว เอส จี แอล ที ทู inhibitor ใน heart failure with reduced อี เอฟ เนี่ยเห็นผลเร็วนะครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีแนวคิดว่าถ้าใช้ early ในช่วงที่อาจจะเป็นแบบเพิ่งพ้นจาก acute heart failure เนี่ยก็น่าจะได้ benefit ที่ดี เพียงแต่ว่าเรายังต้องรอการศึกษาใหญ่กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็มีเอ่อ expert บางท่านก็จะ recommend การ combine คู่กับ beta blocker ตั้งแต่ช่วงต้นๆ เลย เพราะว่าให้เหตุผลว่ามันอาจจะช่วยลด congestion ในตัวที่เกิด beta blocker ได้ด้วยนะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในในส่วนนี้เราคงต้องรอการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปนะครับ โอเคสำหรับ practical point ที่เราหยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องของการเลือกยาตัวแรกนะครับในผู้ป่วย heart failure with reduced อี เอฟ หลังจากที่เรา stabilize ผู้ป่วยแล้วนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดอันนึงในการประเมินก่อนที่เราจะ add ยาที่เป็นมี mortality benefit เนี่ยคือเรื่องการประเมิน congestion นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถูกเขียนตรงกันอยู่ใน expert consensus เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่ามีภาวะ congestion เนี่ยให้หลีกเลี่ยงการใช้ beta blocker ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกที่จะไปใช้กลุ่มที่เป็น R A S modulator ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี อี inhibitor เอ อาร์ บี อาร์ เอ็น ไอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจในกลุ่มนี้คือ เอส จี แอล ที ทู inhibitors เพราะว่ามี osmotic diuresis effect นะครับ ก็อาจจะช่วยเรื่องของ congestion ได้นะครับ ในแง่ของ arrhythmia นะครับ หรือว่า ถ้าเราต้องการที่จะให้ยาเป็นลด risk ของการเกิด sudden cardiac death เนี่ยนะครับ ตัว beta blocker เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวที่ต้องคิดถึงตัวแรก ๆ เลย เพราะมี evidence base ชัดเจน แต่ก็ยังมีเอ่อ เอ็ม อาร์ เอ กับ อาร์ เอ็น ไอ เนี่ยก็มีการศึกษาเรื่องของการลด sudden cardiac death ในกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน เอส จี แอล ที ทู inhibitor ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เอ ซี อี inhibitor หรือ เอ อาร์ บี ก็จะมี data อยู่ใน post เอ็ม ไอ setting นะครับ อีกกรณีหนึ่งที่เรามักจะลำบากใจเวลาเราดูคนไข้ก็คือคนที่ อี จี เอฟ อาร์ เขาค่อนแบบ borderline นะครับ เช่นสักประมาณ สามสิบ กลุ่มนี้เนี่ยอยากจะให้ลองดู beta blocker ก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้โดนกระทบอะไรต่อค่าไตมากนะครับ อย่าง carvedilol อย่างนี้ก็ใช้ได้ดีในผู้ป่วยที่มี อี จี เอฟ อาร์ ที่น้อยนะครับ แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ เอส จี แอล ที ทู inhibitors เพราะว่าสามารถใช้ได้จนถึง อี จี เอฟ อาร์ ยี่สิบ ใน EMPA แล้วก็ อี จี เอฟ อาร์ สามสิบ ใน dapagliflozin นะครับ ส่วน อาร์ เอ็น ไอ กับ เอ ซี อี inhibitor หรือ เอ อาร์ บี คงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งหรือว่าใช้ในขนาดต่ำนะครับ อีกกรณีหนึ่งที่เราพบบ่อยคือผู้ป่วยที่มี borderline blood pressure เช่นเราเจอผู้ป่วย blood pressure เก้าสิบ หกสิบ เนี่ยจะทำยังไงดี ส่วนตัวเนี่ยก็จะชอบ เอ็ม อาร์ เอ นะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยจาก round study เนี่ยตัว systolic blood pressure เนี่ยก็ลงไม่เยอะนะครับ แค่สักประมาณ สามมิลลิเมตรประหลอดเท่านั้นเอง เช่นเดียวกันกับ เอส จี แอล ที ทู inhibitor นะครับ ซึ่งใน DAPA heart failure เนี่ยตัว systolic blood pressure ก็ลงแค่ประมาณ สามมิลลิเมตรประหลอดเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็อาจจะพิจารณาใช้ในผู้ป่วยที่ความดันค่อนต่ำแต่ในขณะที่ อาร์ เอ็น ไอ เอ ซี อี inhibitor เอ อาร์ บี หรือ beta blocker คงต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง แต่ถ้าจะใช้ beta blocker เนี่ยก็อาจจะเลือกกลุ่มที่ไม่มีฤทธิ์ vasodilate ก็ได้นะครับ เช่นเลือกตัวที่เป็น bisoprolol หรือว่าเป็น metoprolol ที่เป็น succinate form กลุ่มนี้ก็จะ blood pressure ลงไม่มากนักนะครับ ต่อมาก็คือ setting post เอ็ม ไอ ซึ่งเราก็จะมี data ของกลุ่ม เอ ซี อี inhibitor เอ อาร์ บี พวกนี้อยู่นะครับ มี data ของ beta blocker แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ แต่ว่าเราก็ยังรอ evidence ของ อาร์ เอ็น ไอ จาก Paradise Trial นะครับ แล้วก็ยังรอ เอส จี แอล ที ทู inhibitors อยู่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งเป็นเรื่อง cost นะครับ เนื่องจากว่ายาเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกตัวจะอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด cost concern เนี่ยเราก็จะ prefer เอ ซี อี inhibitor เอ อาร์ บี beta blockers แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ เป็นหลักนะครับ อื่นๆก็จะเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ เช่น special consideration เป็นต้นนะครับ อย่างยากลุ่มที่เป็น อาร์ เอ็น ไอ เองเนี่ยนะครับ เขาก็มี data ในกลุ่มที่เป็น inpatient ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์รุ่งโรจน์ก็ได้ กรุณาถามไปแล้วนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงคือการที่เขาไป combine กับ เอ็ม อาร์ เอ เนี่ยเขาจะลดความเสี่ยงของการเกิด hyperkalemia ที่ serious และอันนี้ก็จะเป็นจุด practical ในการใช้ อาร์ เอ็น ไอ ส่วนหนึ่งนะครับ เอ ซี อี inhibitor กับ เอ อาร์ บี เนี่ยก็มี data ใน ดี เอ็ม ที่เป็น proteinuria เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ มันเป็นยาดั้งเดิมที่เรามีใช้อยู่ไม่เพียงแต่ เอส จี แอล ที ทู inhibitor เท่านั้นนะครับ เอ็ม อาร์ เอ ก็อาจจะใช้ได้ดีในกลุ่มที่มี hypokalemia นะครับ ถ้าเราใช้ furosemide มาเยอะถึงจุดหนึ่งแล้วมีโพแทสเซียมค่อนต่ำแล้วก็อาจจะเติมยาตัวนี้เข้าไปได้นะครับ ส่วน beta blocker เนี่ยให้ระวังในคนที่มี active airway disease นะครับ ให้อาจจะเลี่ยงไปใช้กลุ่มที่เป็น selective beta blocker หรือว่าอาจจะหลบไปใช้ ivabradine หรือ digoxin สั้นๆก่อนนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ เอส จี แอล ที ทู inhibitor แน่นอนถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยนะครับก็จะ pro ยาตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องของยิ่งถ้ามีproteinuria นะครับก็จะยิ่งได้ benefit นะครับไม่ทราบส่วนนี้อาจารย์รุ่งโรจน์มีอะไรคอมเมนต์หรือว่าจะเสริมอะไรไหมครับอาจารย์
ครับผมชอบนะครับ อาจารย์หยงได้พูดสรุป practical point ในการเอ่อต่างๆ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย heart failure ใน setting ต่างๆ แล้วก็การใช้ยาต่างๆ ซึ่งยาต่างๆ ที่ใช้ใน heart failure reduced ejection fraction เนี่ยมีมากมาย บางครั้งแพทย์ผู้รักษาอาจจะมีความยากเล็กน้อยในการตัดสินใจใช้ยาตัวไหน ปรับยาตัวไหนต้องปรับถึง max dose หรือเปล่าอะไรเนี่ย ซึ่งผมคิดว่าจุดต่างๆ ที่อาจารย์หยงพูดเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็วันนี้ผมว่าท่านผู้ฟังเนี่ยได้ฟังอัปเดต ในเรื่องของ เอ ซี ซี Expert Consensus ของ Heart Failure Reduced Ejection Fraction นะครับที่เพิ่งออกมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จากความยาวหลายสิบหน้าเนี่ยมาเหลือให้ฟังภายในเวลาไม่กี่นาทีนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์หยงพูด แล้วก็ย่อยมาให้ในวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังในการรักษาผู้ป่วย Heart Failure Reduced Ejection Fraction เป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งมีข้อมูลใหม่ๆออกมาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งหากมีโอกาสเราก็จะได้หยิบมาย่อยให้ผู้ฟังฟังกันอีกตามลำดับต่อไปนะครับ สำหรับ ช่องทางในการติดตาม Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ของเรา คุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ทาง Apple Podcast Spotify และก็ episode ใหม่ๆ จะถูก publish บนเพจของ ThaiHeart นะครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามรายการของเราได้ทุกๆช่องทางนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด episode ใหม่ๆ แล้วพบกันตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ขอบคุณอาจารย์หยงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ